สวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้จะมาชี้แจงเรื่อง การทำ MV นะผมก็อยากทำ MV มากเลย คล้ายๆหนังนะครับแต่ไม่มีเพื่อนผู้ใดที่สนใจก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับ และก็ ทิ้งชื่อเฟซไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะขอเป็นเพื่อนไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาชี้แจงแค่เท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ได้ อยากสร้าง MV นะเห็นเขาทำกันเยอะแยะนะฮะ เยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมจนเกือบจบหรือจบเลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะ เอาละ มึง เป็นโกโก้ครัชแน่มึง ก็ขอบคุณครับที่รับชมมึงจะขอบคุณเลยนะเนี่ยฮะ โอ้โห เฮ้ยกดผิดปะโถ